ก็ชื่นชมว่าเขาเป็นคนที่ครีเอทีฟแล้วก็เป็นหนึ่งในlegendary artist แล้วก็ดีไซเนอร์ของวงการ fashion แล้วก็วงการศิลปะ ก็คิดว่าหนังนี้ไม่น่าจะพลาด แล้วก็น่าจะมาดูด้วยตัวเอง
ตั้งแต่ตอนเห็นหนังตัวอย่างนะครับ ก็รู้สึกว่ามันน่าดูครับ ชวนให้ค้นหาเยอะดีครับ เขาสวมบทบาทเข้าไปแล้วมันมีเสน่ห์ด้วยนะครับ
เป็นตัว Yves Saint Laurent เองค่ะ ก็เวอร์ชันนี้ดีกว่าเยอะแซ่บมาก ก็เลยอยากมาดูกับตาตัวเอง
ผู้กำกับภาพยนตร์ที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกตอนนี้นี่คือหนังของคุณ
แสดง ดีมากนะครับ ถ้าเป็นผู้กำกับเราเห็นช็อตนี้เรารู้สึกว่าเราตัดจบตรงนี้เลย แล้วหนังมันก็ตัดจบตรงนี้แล้วมันส่งพลังมากครับ
เป็นหนัง fashion ที่เปรี้ยวมาก เอาอยู่ Production Design ของหนังสวยงาม
Saint Laurent ทำให้เหมือนแบบตัดเสื้อผ้าไงคะพลิ้วไหวสไตล์แบบ หรูเรียบหรูอะไรเงี้ย
เป็นภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์ฝรั่งเศส สำหรับยุคนี้จริงๆนะครับ คือผมได้ ชมภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่เป็น Yves Saint Laurent นะครับ มาแล้วนะครับที่ปารีสนะครับแล้วก็เรื่องนี้ บอกได้เลยว่าเทียบฝุ่นกันไม่ติดเลยนะครับ แล้วก็เป็นอะไรซึ่งเป็นภาพยนตร์เล่าถึงชีวิต แล้วก็เป็นเรื่องของชีวิต ซึ่ง ผมแนะนำว่าเราควรจะมาได้สัมผัส
ยังไงก็อย่าพลาดมาดู เพราะว่ามันทำที่ดี ใช่ มันเป็นหนังที่ดี แล้วก็ทำให้เห็นว่าการเป็นดีไซเนอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะแต่ต้องมีใจรักจริง ๆ